ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ พามาชมบรรยากาศนะคะ วันนี้ ปั่นจักรยานมาข้างนอกค่ะ ชมนก สวยงามมากเลย บรรยากาศดีค่ะ แดดไม่ออกแต่ว่าลมไม่มีนะคะทุกคน สวยงามค่ะ สวยงาม หลานนะคะ หลานกับพ่อเขา แล้วก็มีคนมาให้ขนมปังด้วยนะคะ นี่ หงส์นะคะทุกคน Vil du have på? Tiger? ตัวใหญ่มาก น่ารักอ่ะ Vil du have på? Tiger? Vil du have på? Ja. Bare kasse. Bare kasse. เป็ดน้อย เป็ดน้อยบางนี้กับกับ ซีกับกับ ซีกับกับไทกะเนี่ยกับกับ เนี่ย กับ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  เป็ดน้อย บรรยากาศดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ว้าว <laughs> ไทก้าอยากเล่นน้ำ <laughs> โอ้ ตัวโน้นร้องว้าวว้าวว้าว บรรยากาศสวยงามค่ะ ฮัลโหลใจกะ ลูกชายกับหลาน ไฮ อยากลองเล่นน้ำเหรอไทก้า บรรยากาศดีโน่นสะพานโน่นอ่ะนกเยอะแยะเลยสะพานโน่นอ่ะเข้าไปที่ในน้ำ กินใหญ่เลย น้องหงส์ ธรรมชาติล้วนๆ เรียกว่าฟลอต มิลินตัวน้อยก็มานะคะ แต่เขาอยู่ในเป เอาก็ให้ไปสิก็เอาลูกมานั่งนี่ดิ บรรยากาศดูเมฆค่ะทุกคน
ตัวใหญ่มาไม่พานไปดูนกตัวใหญ่
ไหนนกตัวใหญ่
เรนนั่นไง
เอามันปล่อยอะไรตรงนี้ล่ะ
เอาปล่อยตรงนี้เขาก็ปล่อยตรงนี้ให้มันคนดู ให้มันขึ้นมาจะได้เห็นไง ตรงนี้เป็ดไม่ค่อยมีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆไม่ได้ไปตรงโน้น ตรงโน้นหงเยอะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆดูคลิปนี้ก็ไม่ได้ไปหาใครก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า ยังทำใจไม่ได้กับ พี่ชายเสียนะคะ เป็ด บรรยากาศค่ะ iPhone นี่ stop ยังไงเฮ้ย stop เราพักไว้อะ มันไม่เหมือนซัมซุงอะซัมซุง stop ได้ กลับกลับ กลับกลับ
เจ้าเหรอ กลับกลับ กลับกลับ
บรรยากาศดีค่ะ
ดูสิกลับกลับ
ดอกไม้ก็เยอะนะคะ ทุกคนขาวๆก็ดอกไม้ทั้งนั้นนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ดอกพุทรากำลังออกค่ะดูค่ะ ใช่ ดอกไม้นี่หน่อย ดอกไม้ทั้งนั้นนะคะทุกคน ก็ดอก หอมนะคะ ดูค่ะ ให้ขาวเลยนะคะทุกคน เยอะมากค่ะ ต้นใหญ่ใหญ่ๆ เขากำลังออกนะคะ บรรยากาศเหมือนตะวันจะออก นี่ ลูกสะใภ้ลูกชายแล้วก็หลานนะคะทุกคน เห็นไหมเขามากินที่ตำทางแล้ว เขาขึ้นมากินขนมปังแล้ว นกนางนวลบินว่อนเลยนะคะ ปั่นจักรยานมากันค่ะ3 คัน
ไปเลย ไปเลย
โอ้เอาไปเขาแย่งกัน <laughs> อาจารย์ขอจบคลิปก่อนนะคะ พี่พิมพ์เพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching my clip video สวัสดีค่ะ